สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าเจ้าตัว Comfast CF E5 นะครับที่เป็นเราเตอร์แบบ outdoor 2 เสาสีขาวนะครับ ตัวเครื่องจะเป็นสีขาวนั่นแหละ วิธีการตั้งค่าเนี่ยส่วนใหญ่จะแนะนำวันนี้จะมาแนะนำในส่วนของการตั้งค่า Password Wi-Fi นะครับ แล้วก็การ แก้ไขปรับปรุงในส่วนตัวที่เป็น Wi-Fi เพราะว่าตัวอุปกรณ์เนี่ยถ้าเกิดเสียบซิมเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะปล่อย Wi-Fi ออกมาเป็นแบบฟรี Wi-Fi นะครับก็คือใช้งานได้ทันที อาจจะ มีผู้ไม่ประสงค์ดี หรือว่ามีการมาแอบใช้งานตัว Data อินเทอร์เน็ตจากซิมเรานะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาได้ ก็วิธีการตั้งค่าก็ให้เราเสียบปลั๊กนะครับ ครั้งแรกเนี่ยก็คือเสียบปลั๊กต่ออุปกรณ์เข้าไปใช้งานปกตินะครับ แล้วก็รอให้เขาปล่อย Wi-Fi ออกมา จากนั้นใช้โทรศัพท์ Android นะครับในการตั้งค่า หรือจะเป็น iOS ที่เป็นพวก Apple อะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ ใช้คอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ อันนี้เราจะมาลองผ่านโทรศัพท์กันที่เป็นตัว Android ให้ไปที่ตัวตั้งค่าของโทรศัพท์มือถือนะครับ จากนั้นในส่วนนี้คุณจะเจอในส่วนที่เป็นตัว Wi-Fi นะครับ คลิกเลือกในส่วนที่เป็น Wi-Fi จากนั้นมาในส่วน ที่เป็นตัวเครือข่าย Wi-Fi นะครับ ด้านล่างคุณจะเห็นอยู่ ถ้าไม่เจอก็ให้กด refresh นะครับ มันจะขึ้น ที่เป็นชื่อ Comfast นะครับขึ้นมา แล้วก็จะอาจจะมีรหัสต่อท้าย ซึ่ง บางเครื่องก็คือทุกเครื่องนะครับ อาจจะไม่เหมือนกัน อันนี้ก็แล้วแต่ว่าที่ท่านได้ไปนั้นเป็นแบบไหน ก็แต่ว่าให้สังเกตคำว่า Comfast เมื่อเราเจอแล้วเนี่ยให้เราติ๊กเลือก นะครับ มันก็จะทำการเชื่อมต่อกัน ตัวโทรศัพท์ก็คือจะใช้งานได้นะครับ ทีนี้เนี่ยบางเครื่องมันอาจจะมีการ เรียกเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์เลยนะครับ โดยอัตโนมัติ ผมก็อนุญาตตลอดไว้ก่อนนะครับ โดยอัตโนมัติมันจะเรียกถูกเรียกเข้ามาที่เว็บเบราว์เซอร์อย่างนี้นะครับ หรือถ้ามันไม่เรียกเข้ามานะครับ ให้คุณสามารถ เดี๋ยวผมจะลองให้ดู ให้คุณสามารถเข้าไปตั้งค่าได้เองนะครับ โดยที่มาที่แอปพลิเคชัน ถ้าไม่มีให้ดาวน์โหลดมานะครับคำว่า Chrome นะครับ ด้านล่างเนี่ยที่เป็นกลมๆของ Google นะครับ Chrome นะครับ ตัวนี้ด้านล่างนะครับ คลิกเลือกขึ้นมา มาที่หน้านี้นะครับ ตั้งค่าถ้าเกิดไอ้ตัวเมื่อกี้มันไม่ขึ้นมานะครับ ที่เรียกเข้าไปที่หน้าเว็บแอดมินเขานะ่ะ จากนั้นมาที่นี่ครับค้นหาแล้วก็พิมพ์เว็บไซต์ ให้เราพิมพ์รหัสตัวเลขที่เป็น IP address ของตัวเราเตอร์เข้าไปนะครับ 192.168.10.1 เหมือนกันทุกตัวนะครับ IP address หลักจะเป็นตัวนี้ ก็กด enter มา มันจะเข้ามาหน้านี้ครับเหมือนกัน ถ้าเกิดตัว เมนูของใครเข้ามาแล้วเป็นภาษาจีนนะครับ คุณสามารถกดเปลี่ยนได้นะ มันจะมีเมนูรูปลูกโลกอยู่ด้านล่างเนี้ย ด้านมุมขวาล่างนะครับ จะสังเกตก็กดขึ้นมา มันจะขึ้นมาให้เราเลือกเป็นภาษาจีนภาษาอังกฤษนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไอ้ตัว enter password เนี่ย please enter password นะครับ ให้เราใส่คำว่า admin นะครับ เป็นตัวเล็กนะ admin a d m i n นะครับตามรูปที่เลยนะครับ admin เสร็จแล้วนะครับให้เราทำการกด password add นะครับอันนี้คือการล็อกอินเข้ามาเพื่อที่จะตั้งค่าอุปกรณ์นะครับอันนี้ก็เป็นหน้าตาของมันคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับแสดงสถานะตัวเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยมันก็จะแสดงสถานะให้เห็นนะว่าเราเตอร์ใส่ซิมอะไรเข้าไปรับสัญญาณอะไรอยู่ สัญญาณเป็นยังไง นะครับก็ตามนี้ จากนั้น ในส่วนนี้ให้เราตั้งค่า ที่เป็น ก่อนนะครับ Wi-Fi หลักเราจะเป็นในส่วนที่เป็น Network นะครับสังเกตที่แถบสีเหลืองที่มันเขียนว่า Comfast นะครับมันจะมีแถบขีดๆอยู่ นะครับ3ขีดเนี่ยให้เราเอานิ้วไปแตะนะครับแล้วก็ touch ไปมันจะมีเมนูย่อยเพิ่มขึ้นมานะครับ ตัว Network สักครู่นะครับในส่วนที่เป็นตัว Network ตรงนี้นะครับมาในส่วนที่เป็นตัว Wireless นะครับมาในส่วนที่เป็น Wireless จากนั้น ตรงนี้มันจะขึ้นมาให้2อันนะครับช่องแรกเนี่ยที่มันเป็นช่องข้างหลังเป็น PSK ว่างๆเนี่ยไอ้ตัวนี้คือรหัส นะครับไอ้ตัวนี้คือชื่อ Wi-Fi ที่มันปล่อยออกมานะครับปล่อยในย่านความถี่ 2.4 นะครับอันนี้ถ้าเราไม่ชอบชื่อ Wi-Fi เราก็เปลี่ยนได้นะครับผมจะเปลี่ยนเป็นชื่อร้าน SYD Wi-Fi ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนไปส่วน Password เนี่ยถ้าเกิดกลัวจำไม่ได้กันก็ง่ายๆครับชื่อเล่นเราเลยก็ได้นะครับ N ผมใส่เล่นผมเป็นตัวเล็กหมดนะครับเวลาใส่อะไรให้จำไว้แล้วก็ตรวจสอบด้วยนะครับว่า มันถูกต้องไหมนะครับก็ใส่เบอร์โทรผมเข้าไปผมใส่แบบนี้นะ ชื่อที่ผมจะใส่อาจจะใส่เป็นชื่ออื่นก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับว่าคุณต้องการใส่แบบไหนอันนี้ก็เสร็จแล้วจากนั้นให้กด apply ได้เลย apply เข้าไปได้เลยตัวอุปกรณ์เนี่ยมันก็จะ ตัดสัญญาณ Wi-Fi เราออกนะครับจากนั้นให้รอแป๊บหนึ่งนะครับประมาณสัก10วินาทีก็ได้รอให้มันบูตเครื่องอุปกรณ์ใหม่ มาในชื่อใหม่จากนั้นให้เราไปที่ไหนไปในส่วนของการตั้งค่าโทรศัพท์เราอีกรอบหนึ่งนะครับขึ้นมาปุ๊บเนี่ยสังเกต Wi-Fi มันจะหายไปแล้วนะครับถ้าเกิดกด refresh สักแป๊บหนึ่งเนี่ยมันจะโชว์ Wi-Fi ขึ้นมาใหม่ จากนั้นให้เราทำการเลือกทดสอบโดยการเลือกดูนะครับแล้วคุณใส่ password ที่คุณตั้งค่าไปผมก็ใส่ชื่อผมเข้าไปนะชื่อเล่นแล้วก็087003อันนี้ก็เรียบร้อย นะครับตั้งค่าเรียบร้อยแล้วก็เชื่อมต่อได้เพียงเท่านี้ก็ใช้งานได้ในส่วนที่เป็นตัว Wi-Fi มาดูเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับผมจะมาแนะนำการตั้งค่า Wi-Fi เพิ่มเติมอีกนิดนึง ในส่วนนี้ การตั้งค่าตัว Wi-Fi นะครับให้เราเข้ามาที่ Network แล้วก็มาที่ Wi-Fi ในส่วนที่เป็น Advanced Setting นะครับ Advanced Setting เนี่ยตัว Bandwidth มันจะเป็น 20 MHz นะครับมันอาจจะช้าไปนิดนึงให้เราเปลี่ยนเป็น 40 ตัว Country เราจะเปลี่ยนก็ได้นะครับแล้วแต่เราเปลี่ยนเป็น USA เป็นอะไรก็ได้นะก็คือมาตรฐานเดียวกันตัวด้านล่าง TX Power เนี่ยเป็นกำลัง Wi-Fi ที่ปล่อยออกมาจากตัวเราเตอร์นะครับถ้าคิดว่ามันแรงเกินไป หรือว่าไม่อยากให้มันส่งสัญญาณออกไปแรงมากนัก เราก็ปรับลดกำลังลงมาก็ได้นะครับ ให้มันครอบคลุมอยู่เฉพาะในตัวอาคารตัวบ้านเราไม่อยากจะให้ใครไปรับสัญญาณภายนอกมาเล่นอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่แต่ปกติมันจะตั้งเป็นแบบนี้ไว้ให้ จากนั้นกด apply ครับ เพียงเท่านี้การตั้ง Wi-Fi คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ